วิกฤตช่วงนี้มันเปรียบได้เหมือน Global Recession ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือว่า สองพันเก้า เลยด้วยซ้ำ อุตสาหกรรมธุรกิจต้องปิดตัวลงไป หรือว่าต้องขายกิจการ แต่อย่าลืมธุรกิจแหละธุรกิจที่ผ่านช่วงวิกฤตนั้นมาได้ ส่วนใหญ่แล้วก็คือธุรกิจครอบครัวปัจจัยภายในหรือว่า Family Factor มันก็สามารถส่งเสริมสร้าง Competitive Advantage ให้ธุรกิจครอบครัวคงอยู่ไปได้ แล้วก็ผ่านวิกฤตต่อไปได้เรื่อยๆ วิธีการปรับตัวธุรกิจครอบครัวในภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ธุรกิจครอบครัวนำไปปรับใช้ได้ อันนี้นำมาจากประสบการณ์การให้คำปรึกษาธุรกิจครอบครัวหลายๆธุรกิจเอามาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รับฟังกัน มารับชมกันครับ สี่ เรื่องหลักๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกับกงสีนะครับ ก็ เราเดินทางมาถึง episode ที่ เจ็ด แล้ว วันนี้ผมขอมาคุยเรื่องภาพกว้าง คุยเรื่องกลยุทธ์ ของธุรกิจครอบครัวกันสักนิดหนึ่ง ถ้าว่ากันง่ายๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเนี่ยถดถอย เพราะว่าเป็นในช่วง post covid crisis เป็นภาวะสงครามระหว่างประเทศ สถานการณ์ทางการเมืองหรือตลาดหุ้นต่างๆที่มันผันผวนเนี่ยวิกฤตช่วงนี้สภาวะของบ้านเมืองช่วงนี้เนี่ย มันเปรียบได้เหมือนตัว Global Recession ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือว่า สองพันเก้า เลยด้วยซ้ำ มีอุตสาหกรรมธุรกิจที่หลากหลายที่ต้องปิดตัวลงไป หรือว่าต้องขายกิจการ อันนี้รวมไปถึงธุรกิจครอบครัวหลายๆธุรกิจครอบครัวด้วย Global Recession เนี่ยมันทำให้กำลังซื้อทั่วโลกถดถอยลงไป ถ้าลงมาสู่ประเทศไทยเนี่ยปัญหาหนี้ครัวเรือนณปัจจุบันถือว่าสูงมาก Non-performing loan หรือ เอ็น พี แอล เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหาย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น chain reaction ต่อไป ทำให้ธุรกิจครอบครัวไทย ซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจค้าขาย เป็นธุรกิจการท่องเที่ยวต่างๆ มันก็ประสบปัญหาในการค้าขาย การให้บริการที่ยากขึ้นลำบากขึ้น เพราะว่าทุกคนผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสภาวะของการรัดเข็มขัด อยู่ในสภาวะของการควบคุมค่าใช้จ่ายของตัวเองให้มันรัดกุมยิ่งขึ้น ปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันเป็นปัญหาปัจจัยภายนอกที่มันกระทบต่อธุรกิจครอบครัวของเราอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าวิกฤตการณ์ต่างๆ อย่างที่ผมได้บอกว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปี สองพันเก้า เนี่ย ธุรกิจหลายธุรกิจที่ผ่านช่วงวิกฤตนั้นมาได้ ส่วนใหญ่แล้วก็คือธุรกิจครอบครัวเช่นเดียวกัน ซึ่งหลายๆธุรกิจครอบครัวในโลกทั้งประเทศไทยและทั่วโลกเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่สามารถผ่านวิกฤตนั้นมาได้ แล้วก็อยู่รอดมาจนถึงยุคปัจจุบัน หลายธุรกิจครอบครัวก็เดินทางมาตั้งแต่วิกฤตการณ์ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง วิกฤตการณ์ทางเรื่องของค่าเงินต่างๆ Hamburger Crisis แม้ว่าวิกฤตโควิดของเราผ่านพ้นไปแล้ว หลายธุรกิจครอบครัวก็ยังยืนหยัดมาได้นะครับ ซึ่งนี้แหละเป็น case study ที่ประสบความสำเร็จมากว่า แม้ว่ามันมีปัจจัยภายนอกที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมือง การสู้รบสงครามระหว่างกันเนี่ย แต่ว่าปัจจัยภายในหรือว่า family factor family issue เนี่ย มันก็สามารถส่งเสริม มันก็สามารถสร้าง Competitive advantage ให้ธุรกิจครอบครัวคงอยู่ไปได้ แล้วก็ผ่านวิกฤตต่อไปได้เรื่อยๆ วันนี้ผมเลยขอมานำเสนอวิธีการปรับตัวธุรกิจครอบครัวในภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ หรือในสภาวะที่เป็น global recession ณ ตอนนี้ ก็จะมีอยู่ สี่ ด้านสำคัญที่ธุรกิจครอบครัวก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ อันนี้นำมาจากประสบการณ์การให้คำปรึกษาธุรกิจครอบครัวหลายๆธุรกิจที่เขาอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบัน และเขาก็มาส่งต่ออยากเอามาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รับฟังกัน ก็มารับชมกันครับ สี่ เรื่องหลักๆ วิธีการปรับตัวอย่างแรกคือวิธีการปรับตัวในเรื่องของระบบการเงิน ตัว cash ตัว financial สิ่งแรกที่ธุรกิจครอบครัวจะต้องมองคือในเรื่องของการ priority cash หรือการให้ความสำคัญในเรื่องของเงินสด สภาวะความคล่องตัวของการเงิน ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจครอบครัวของเราอาจจะมีการ reserve cash ในงบการเงินของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนเป็นต้นไป แต่จากที่หลายธุรกิจครอบครัวได้เจอในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะพิสูจน์ได้แล้วว่าการคงเงินเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือน หนึ่งไตรมาสเนี่ยมันอาจจะไม่พอ มันอาจจะต้องคงเงินไปมากกว่านั้น มากถึงครึ่งปีหรือแม้กระทั่ง หนึ่ง ปีเลยด้วยซ้ำอันนี้ผมขอยกตัวอย่างธุรกิจครอบครัวหนึ่งที่ผมให้การดูแลอยู่เป็นธุรกิจ โรงแรมที่อยู่แถวเขตพัทยานะครับ เขตฝั่งตะวันออกเนี่ยครอบครัวเขาเคยเจอวิกฤตตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมา เขาก็บอกเลยว่าการคงเงินเพียงแค่ระยะ สามสี่ เดือนมันยังไงก็ไม่พอในเส้นเรื่องตรงนั้นแหละ ส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ นะครับ แล้วก็ลงไปสู่รุ่นลูก รุ่นลูกเป็นผู้บริหารอยู่ณปัจจุบัน นโยบาย Family Policy ของบ้านนี้ คือเรื่องของการ Reserve Cash มากกว่า สอง ไตรมาสหรือมากกว่า หก เดือนด้วยกัน ทางครอบครัวเขาเน้น conservative สิ่งที่เขาต้องทำคือเขาไม่ได้กันแค่ หก เดือนครับ เขากันมากถึง แปด เดือน พอนโยบายของครอบครัวเป็นอย่างนี้ cash reserve หรือว่าการคง cash ไว้เพื่อการบริหารการ operate รายเดือนเนี่ยคงไว้ถึง แปด เดือน พอช่วงโควิดมาปุ๊บ ธุรกิจโรงแรมที่เป็นธุรกิจต่างชาติ ที่เขามาลงทุนทุนหนาๆเนี่ยก็ต้องถอนตัวออกไปถูกขายกิจการไดรูกันออก แต่ว่าธุรกิจครอบครัวโรงแรมนี่แหละ ก็ยังคงอยู่ได้โดยเลี้ยงพนักงาน ทุกคนไม่ให้ลาออกไปด้วยกัน เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการคงเงิน ก็คือคงกำไรสะสมของบริษัท เพื่อรอช่วยหล่อเลี้ยงในกลุ่มธุรกิจด้วยกัน บางธุรกิจครอบครัวอาจจะมี Family Holding ขึ้นมา แล้วก็เอาเงินกำไรสะสมของทุกๆธุรกิจครอบครัวยกขึ้นไปไว้ที่ Family Holding เมื่อเกิดวิกฤตต่างๆเนี่ยทุนต่างๆ ตัว Family Holding นี่แหละ ก็จะมาช่วยในการหล่อเลี้ยงธุรกิจครอบครัวให้ยังสามารถดูแลให้ยังสามารถ operate ต่อไปได้อยู่ ทั้งนี้เนี่ยการมองเรื่องของ cash priority สิ่งที่เราต้องมองต่อมาที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินสด คือเรื่องของ account receivable คือในเรื่องของความเป็นเจ้าหนี้เราเป็นเจ้าหนี้ใคร เราต้องเอาตัว account receivable มานั่งรีวิวกันอีกรอบไหมว่าสิ่งที่เป็น account receivable ที่มัน due date ไปแล้ว เราจะต้องขอค่อยๆเรียกเก็บมาให้มันเร็วที่สุด อย่างน้อยให้มันมี cash วิ่งกลับเข้ามาในตัวธุรกิจของครอบครัวของเรา การปรับตัวทางด้านการเงินถัดมาครับ คือในเรื่องของการวิเคราะห์งบการทำ financial revisit การมองว่า Cash flow ของเราเนี่ย forecast เราจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้าง การที่เราเก็บ cash ไว้เพียงแค่ สามถึงสี่ เดือน ในความเป็นจริงแล้วมัน สามถึงสี่ เดือนจริงหรือเปล่า แล้วเราต้องมีการเก็บที่นานมากขึ้นกว่านั้นไหม Account receivable อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดว่ามีการเรียกเก็บบิลได้ เงินนั้นจะเข้ามาช่วงไหนของเดือน มันจะมีการสลับหมุนเงินยังไงนะครับ วันนี้ต้องทำ financial revisit สิ่งหนึ่งที่ทำต่อมานะครับ คือเรื่องของการ cost management cost cutting ต่างๆ ธุรกิจครอบครัวหลายธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอ เขาไปพูดคุยกับ supplier ขอในเรื่องของ cost optimization มากขึ้นกว่านี้ แต่ทั้งนี้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องของการไปกดราคาเขา ต้องเป็นการต่อรองราคาที่เหมาะสม หรือแม้ว่าราคานั้นอาจจะเท่าเดิม เราก็สามารถต่อรอง payment term ที่ยาวขึ้นได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคของการพูดคุยกับทาง supplier ยังอยู่ในเรื่องของ cost management ครับ รายจ่ายต่างๆ จะต้องถูก categorize การ grouping รายจ่ายว่ารายจ่ายไหนเป็นรายจ่ายที่สำคัญ เป็นต้นทุนที่จำเป็น fixed cost จำเป็น ต้นทุนผันแปรที่จำเป็น แล้วอะไรบ้างที่มันเป็น fixed cost ที่สามารถ dilute ลงไปได้ ลดปริมาณลดสัดส่วนลงไป ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ธุรกิจครอบครัวหนึ่งที่ผมไปดูแลเขาทำการ categorize grouping ตัว cost ตรงนี้ขึ้นมา เขามองดูว่าต้นทุนต่างๆ ที่ถูกจำเป็น จะต้อง run อยู่อย่างนี้ เป็นค่าไฟต่างๆ ที่ต้องเอาไว้ run เครื่องจักร ที่ต้องเอาไว้ run ออฟฟิศจ่ายเงินเดือนพนักงาน อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น แต่ค่าใช้จ่ายอื่น อย่างเช่นเรื่องของการโฆษณาที่เยอะเกินไป การบินไปดูงานของทางผู้บริหาร หรือว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบางอย่างที่เป็นรายจ่ายของครอบครัวเนี่ยเขาก็ลดลงมาเพื่อให้พอเหมาะพอควรกับสถานการณ์ที่เราต้อง priority cash เป็นหลักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องของ cost management action ต่างๆ มันจะไม่เกิดขึ้นได้เลย ถ้าเราไม่ทำการ set เค พี ไอ ดังนั้นแล้วการทำ cost management จะต้องวางแผนสื่อสารเรื่องของ เค พี ไอ การลดต้นทุนต่างๆ การบริหารจัดการ optimize cost ต่างๆ ให้มันเกิดขึ้น คนที่เป็นผู้บริหาร คนที่เป็นกรรมการผู้ถือหุ้นจะต้อง take action ตรงนี้จริงๆจังๆ หลายธุรกิจครอบครัวที่มีสมาชิกครอบครัวเยอะ ดังนั้นแล้วบทบาทหน้าที่ต่างๆของเขาณช่วงที่วิกฤตการณ์เศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ก็คือการ set เค พี ไอ การลดต้นทุนต่างๆ ให้มันสามารถดำเนินไปได้ set action plan เป็นรายสัปดาห์ เป็นรายเดือน แล้วก็มานั่ง tracking กันปรับเปลี่ยนให้ cost management ตรงนี้แหละ มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ผมไปเรื่องของการปรับตัวด้านที่สอง เมื่อกี้ด้านแรกคือเรื่องของการเงิน ด้านที่สองคือเรื่องของ strategy เรื่องของกลยุทธ์นะครับ ปัจจุบันมันมีความท้าทายใหม่ คือเรื่องของกลุ่มทุน ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของจีนที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เข้ามาตีตลาดไทยณปัจจุบัน หรือแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนจีนที่เข้ามาในเรื่องของการขายออนไลน์ต่างๆ แพลตฟอร์มอื่นๆ pricing strategy ของเขารุนแรงมาก จนถึงทำให้หลายธุรกิจครอบครัว โรงงานหลายๆแห่งที่เราเห็นเป็นข่าวเนี่ยต้องปิดตัวลงไป หลายธุรกิจครอบครัวที่ผมไปเจอ เขาก็ติดกับดักการทำ pricing strategy ไปลดราคาสู้กับจีนเขา จากที่ผมเห็นจากประสบการณ์ที่ผมเจอ แล้วก็หลายธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้สู้เรื่องของ pricing strategy เขาไม่ได้ดั้มราคา เขาไม่ได้ลดราคา เพื่อเอาราคาเข้าไปแข่งขัน แล้วก็ไปชนกันในตลาด แต่สิ่งที่หลายธุรกิจครอบครัวทำนั่นคือการโฟกัส value หรือว่าโฟกัสสิ่งที่เราแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะครับ การโฟกัส value หรือ value strategy เนี่ยคือการปรับรูปแบบสินค้าบริการต่างๆ ให้มันพิเศษลักษณะเฉพาะแบบที่เรียกว่าคนอื่นๆไม่สามารถทำทดแทนได้เลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ธุรกิจโรงแรมจากประเทศญี่ปุ่น เขาไม่ได้เอาเรื่องของราคาเข้ามาสู้แล้ว เขาเรื่องของการบริการเข้าในเรื่องของ hospitality view ต่างๆ อันนี้แหละคือจุดขายที่เราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้สู้กันในเรื่องของราคา แต่เขาสู้ในเรื่องของสิ่งที่เจ้าอื่นไม่สามารถทำทดแทนได้ มองย้อนกลับมาในธุรกิจครอบครัวของเรา ณ วันนี้เราอาจจะยังไม่รู้ว่าอะไรคือ value ที่เราสามารถวางเป็นกลยุทธ์ที่มันไม่ใช่เรื่องของราคาได้ แต่หลายธุรกิจครอบครัวนะครับที่ผมเจอไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าขายต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถหา competitive advantage ภายในครอบครัวของเขาได้ ดังนั้นแล้ว action step ในการหา value เพื่อ set เป็น strategy เนี่ยสิ่งที่สามารถทำได้คือการพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวว่า เรื่องอะไรที่เป็นสิ่งที่คนในครอบครัวของเรา หรือว่าธุรกิจของเราสามารถทำได้ดี ไปประชาสัมพันธ์ไปทำการตลาด เพื่อให้ธุรกิจของเราอยู่ได้ แล้วก็อยู่ในเวทีการแข่งขัน โดยที่ไม่ได้เสียเปรียบทุนจากต่างประเทศและในประเทศที่เข้ามาตีตลาดในเรื่องราคาต่อ นะครับ อันนี้คือการโฟกัส value ถัดมาด้านของกลยุทธ์แน่นอนว่าบางทีธุรกิจที่เราอยู่ณปัจจุบัน อาจจะเป็น sunset industry หลายธุรกิจครอบครัวเลยเลือกการ diversify การขยายไปสู่รูปแบบสินค้าใหม่ๆ นอกเหนือจากสินค้าหรือว่าบริการเดิมๆ เพราะว่า industry เดิมของเรา Product Service สินค้าของเราเนี่ยอาจจะโดน disrupt ไปด้วยสินค้าใหม่ๆ ดังนั้นแล้วหลายธุรกิจครอบครัวเลยเลือกกลยุทธ์ในการขยาย Product Service ใหม่ๆ แต่ทั้งนี้นั้นการเลือก Diversify Strategy เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ในการที่เราจะกระโดดเข้าไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ย Cash Flow หรือว่าธุรกิจที่เป็น Cash Cow ของเรายังจะต้องดำเนินกิจการได้อยู่ เพราะว่าการที่ลงไป Diversify อีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ธุรกิจของเราเกิดความเสี่ยงได้มากขึ้น ทีนี้ย้อนกลับมาครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่าธุรกิจที่เป็น Cash Cow หรือว่าธุรกิจเราจะต้องมี Cash Flow ที่ดีอยู่ แต่ถ้าธุรกิจครอบครัวของเราไม่ได้มี cash flow ที่ดี ไม่ได้มีธุรกิจ cash cow ที่สามารถ generate income หรือว่าทนรับความเสี่ยงที่คนในครอบครัวของเราจะไปลงทุน diversify ได้จะต้องทำอย่างไร อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ทางผมได้แนะนำหลายธุรกิจครอบครัวคือการทำ portfolio management นะครับ เราต้องมากางดูครับว่าธุรกิจเราสินค้าบริการของเราอะไรคือ core competency หรือเป็น cash cow product and service หรือว่าบางธุรกิจครอบครัวมีหลายธุรกิจหน่อย ก็ต้องมาดูว่าธุรกิจไหนที่ perform ไม่ perform ดูในเรื่องของการเงินจริงๆ หากธุรกิจไหน perform ไปต่อ แต่ถ้าธุรกิจที่ perform สอง อันมีความเกี่ยวเนื่องระหว่างกัน เราอาจจะต้องทำ internal merger and acquisition เพื่อรวมพอร์ต รวมทุน เพิ่มมูลค่ากิจการขึ้นมาเพื่อไปต่อสู้ในตลาดได้ หรือนะบางทีเราอาจจะต้องมองในเรื่องของการปรับโครงสร้างกิจการทำให้เกิดความคล่องตัว จากเมื่อก่อนมีหลายธุรกิจเหลือเกิน เราอาจจะลดเหลือสัก สอง สาม กิจการ เพื่อให้มันเกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการมากขึ้น ย้ายไปในเรื่องของการปรับตัวด้านที่สามนะครับ เป็นเรื่องของการบริหาร สิ่งหนึ่งที่จะต้องบริหารจัดการก่อน คือในเรื่องของ labor management การบริหารจัดการพนักงานภายใน สิ่งหนึ่งที่หลายธุรกิจครอบครัวมักจะลืมในสภาวะวิกฤต คือการทำ crisis communication การพูดคุยกับพนักงานว่าตอนณตอนนี้เนี่ยบริษัทเราเป็นอย่างไร บริษัทเราอยู่ในสภาวะไหน อยู่ในเชิงบวก อยู่ในเชิงลบ งบการเงินของเราสามารถอยู่ได้มาอีกกี่ช่วงระยะ เป็นเดือนไหม เป็นไตรมาสหรือเปล่า หรือมันน้อยกว่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นการทำ crisis communication สื่อสารกับพนักงานภายในว่าช่วยเหลือกัน save cost เราต้องลดเงินเดือนของพนักงานลงมา อันนี้มันคือการทำ crisis communication เพื่อให้ทุกคนอยู่ในพื้นฐานอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน แล้วก็มีกำลังใจที่ดีว่าผู้บริหารรับรู้สถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์วิกฤตณปัจจุบัน และมีวิธีการจัดการที่ถูกต้อง อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำในเรื่องของ labor management เมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วล่ะ มันคือเรื่องของการทำลดเงินเดือนของพนักงาน หลายธุรกิจผู้คนที่ผมเจอ เขาจะใช้วิธีที่ว่าสมาชิกครอบครัวหรือระดับผู้บริหาร C level เนี่ยจะถูกลดเงินเดือนเยอะที่สุดเลย อาจจะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแต่ว่าพนักงานที่เป็นระดับ staff หรือระดับ labor จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะถูกลดเงินเดือนสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามแต่สถานการณ์ของธุรกิจ ทั้งนี้ก็ไว้เพื่อคงสภาพให้ทุกคนยังเป็นพนักงานอยู่ แล้วก็ช่วยเหลือกันในธุรกิจครอบครัวนะครับ หรือสุดท้ายแล้วเมื่อ cash flow ของบริษัทบางทีมันแบกรับไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องตัดลดพนักงานที่สำคัญสำคัญออกไป อีกกลยุทธ์หนึ่งที่เราสามารถทำได้คือการ early retire ออกไป การบริหารอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการทำ customer relation management ซี อาร์ เอ็ม นั่นเอง นะครับ หลายธุรกิจที่ผมเจอ พอเจอภาวะวิกฤตช่วงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมากคือการบริหารจัดการลูกค้าทำความเข้าใจลูกค้าใหม่ ไม่ใช่แค่ว่าทางเราเผชิญความยากลำบาก แต่ว่าลูกค้าเขาก็เผชิญความยากลำบากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วพูดคุยกับเขาว่า expectation ของเขานะตอนนี้เป็นยังไง เพื่อให้ทางเราสามารถเข้าใจสถานการณ์ของเขาทำ planning ได้อย่างถูกต้อง ปรับเปลี่ยนรูปแบบกลยุทธ์สินค้าการบริการ หรือแม้กระทั่งการเงินของเราให้มันสอดคล้องกับลูกค้าแต่ละราย การบริหารอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับผู้บริหารทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานเป็นสมาชิกครอบครัวในระดับผู้บริหารเนี่ยจะต้องเข้ามาประชุม management กันเพื่อวาง contingency หรือว่า crisis planning ต้องเอามาดูเลยว่าธุรกิจของเรามีโอกาสที่จะเกิดภาวะวิกฤตอะไรบ้าง หลายธุรกิจพวกที่ผมไปเจอที่เป็นธุรกิจระดับมืออาชีพที่เป็นธุรกิจระดับเจ้าสัวเนี่ย เขามี plan สำหรับ crisis management เยอะมากธุรกิจครอบครัวบางรายมีมากถึง ห้า plan สิบ plan เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าหากเกิดวิกฤตการณ์ในเรื่องของเงินสด จะต้องมีกระบวนการอย่างไรบ้าง อย่างเช่นไปขอกู้แบงก์หรือขอกู้แบงก์มาก่อน หรือว่าขอ credit term ที่มันยาวนานขึ้น หรือบางครั้งธุรกิจครอบครัวมี Family Holding ก็จะต้องปล่อยกู้ลงมาสู่บริษัทข้างล่าง อันนี้แหละคือการวางแผนโดยที่ไม่ต้องรอภาวะวิกฤตให้มันหนักหนาไปมากกว่านี้นะครับ ผมขอย้ายไปเรื่องของการปรับตัวด้านที่สี่ ด้านสุดท้ายเป็นในเรื่องของด้านครอบครัว ด้านนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกธุรกิจครอบครัวมักจะมองข้าม แต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่ อยู่รอดแล้วก็ก้าวข้ามวิกฤตมาจนถึงปัจจุบันได้ อย่างแรกที่ต้องทำครับ คือการสื่อสารภายในครอบครัวให้มันชัดเจนโปร่งใส ณ ตอนนี้สถานะรายได้รายจ่ายบริษัท สภาวะครอบครัวของเรา มันเป็นยังไงบ้าง หลายครั้งที่เราจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ปกปิดไม่ให้ลูกหลานรู้สภาวะปัจจุบัน แต่สิ่งที่ดีที่สุดของธุรกิจครอบครัวคือการแจ้งว่าณตอนนี้มันเกิดภาวะวิกฤตภายในครอบครัวแล้ว และมันต้องมีการช่วยกัน ขอความร่วมมือ ในการบริหารจัดการมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้ถัดมาครับ คือการกำหนดบทบาทหน้าที่ภายในชัดเจนในครอบครัว อย่างที่ผมได้เรียนว่า เมื่อมีการทำ cost management มันต้องมีคนที่เป็นตัวแทน ต้องเป็น project leader ในการทำ cost management มีการทำ risk management ก็ต้องมีคนหนึ่งในการดูแลในเรื่องของการทำ risk management ซี อี โอ ท่านเดียวไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้ทั้งหมด ดังนั้นแล้วสมาชิกครอบครัวทุกคนจะต้องพูดคุยกำหนดบทบาทหน้าที่เพื่อช่วยเหลือธุรกิจครอบครัวอย่างชัดเจน สิ่งหนึ่งที่ทำต่อมาได้ครับ คือการนำเงินสำรองของครอบครัว เอาไว้ระดมทุนเป็นเงินกู้กรรมการเพื่อเอาไปช่วยเหลือหล่อเลี้ยงธุรกิจ หลายธุรกิจครอบครัวมีเวลนอกธุรกิจครอบครัว เรื่องพวกนี้เนี่ยสามารถเอามาพูดคุยกันในชั้นของสภาครอบครัว ก็สามารถกำหนดได้ในธรรมนูญครอบครัวเช่นเดียวกันว่า เงินต่างๆที่มันเป็นเวลของทางครอบครัว จะสามารถจัดแบ่งกันออกมาเพื่อเอาไว้สำรองช่วยเหลือธุรกิจครอบครัว ถัดมาครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องของการวางแผนสืบทอดกิจการ อาจจะเป็นกระบวนการที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของผู้ใหญ่หลายๆท่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ หลายธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอ ธุรกิจครอบครัวที่ผมให้คำปรึกษามาเนี่ย เขาเริ่มทำการสืบทอดกิจการณช่วงเวลาที่เกิดวิกฤต เพราะว่าการที่ธุรกิจครอบครัวอยู่ในช่วงภาวะวิกฤต แล้วผู้ใหญ่บางท่านไม่สามารถ rebound ธุรกิจครอบครัวมาได้ อาจจะไม่ใช่เรื่องของปัจจัยภายนอกแล้ว แต่เป็นเรื่องของปัจจัยภายในเรื่องของความสามารถการกล้าได้กล้าเสียมากขึ้น ที่ผู้ใหญ่อาจจะมีลดน้อยถอยลง แต่เด็กมีมากขึ้น เหมือนผู้ใหญ่ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนหน้า ดังนั้นแล้วธุรกิจครอบครัวหลายธุรกิจครอบครัวครับ เขาเลยวางแผนการสืบทอดกิจการ ให้อำนาจเด็กเรื่องบางเรื่องที่ผู้ใหญ่ยังสามารถช่วยกำกับดูแลได้อยู่ แล้วก็ให้เด็กไปจัดการให้เด็กไปบริหารจัดการ อย่างเช่น เรื่องของ Marketing เรื่องของการมีทำ Media Plan เรื่องของการบริหารจัดการเว็บไซต์ บริหารจัดการต้นทุนต่างๆ แต่นโยบายหลักๆ การตัดสินใจภาพใหญ่ก็ยังเป็นของผู้ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายครับ หลายธุรกิจครอบครัวอาจจะไม่ได้มี option มากมาย อาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อเกิดสภาวะวิกฤต มันจะต้องทำตัวอย่างไรในเรื่องของปัจจัยภายนอกที่เขาเคยบริหารจัดการได้ แต่ในยุคปัจจุบันมันเกิดการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงปัจจัยภายในสมาชิกครอบครัวมากขึ้น เมื่อก่อนมีกัน ห้า คน สิบ คนอากงจัดการได้ แต่ณปัจจุบันมีมากถึง สามสิบถึงสี่สิบ คน บางธุรกิจครอบครัวมีเป็นร้อยคน เขาไม่ทราบว่าวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆ ความหลากหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องทำงานอย่างไร มันต้องมีการ tackle ปัญหาอย่างไรบ้าง ดังนั้นแล้วอีกกลยุทธ์หนึ่งของด้านครอบครัว คือการหา second opinion หรือการลงทุนหาความเห็นบุคคลภายนอก หรือว่าที่ปรึกษา เพราะว่าคนนอกหรือที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถมองมุมมองที่แตกต่างจากครอบครัวไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย อาจจะช่วย cross check สิ่งที่ครอบครัวมองข้ามไปทำผิดไป หรือว่าสามารถทำได้เพิ่ม เพื่อสร้างธุรกิจครอบครัวให้มันเข้มแข็งมากขึ้น อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวในด้านครอบครัว สี่เรื่องสำคัญที่หลายธุรกิจครอบครัวสามารถปรับตัวได้ในช่วงภาวะวิกฤต หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเอง ก็เป็นไปตามนี้ครับ หวังว่าการปรับตัวทั้งสี่เรื่องเนี่ยจะสามารถทำให้ธุรกิจครอบครัวของท่านเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ และในวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ